มีคนหัวใจวายตาย ในหมู่บ้านที่เราไปสมัครงานวันก่อน เฮ้ย ผมขี้ขโมย
คนอย่างแกมันไม่สมควรได้รับการอภัย อย่าอยู่เลย
ไปแล้วไปแล้วเฮ้ย ไปโรงพยาบาลดีกว่าไหมครับ เอาตังค์มาก่อน เอาตังค์เหรอ เอาไปครับผมมี5,000ไปหาหมอไหมครับเดี๋ยวผมไม่ไป ไม่ไปเว้ย เฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ยเดี๋ยวทำไมไม่จอดเนี่ย เฮ้ย
ซื้อ iPhone ใหม่ เล่นดีจริงๆเลย เฮ้อ โอ๊ยเจ็บ เป็นอะไรอ่ะ โอ๊ยหายใจไม่ออก
ช่วงนี้นี่เงินไม่ค่อยมีเศรษฐกิจไม่ค่อยดีกะว่าจะมาสมัครงานที่นี่หน่อยเขาก็รับคนสวนใหม่ๆแล้ว เอ๊ะ ทำไมป้าคนนั้นมานอนอยู่ตรงนี้เนี่ย โอ้ แถมมีโทรศัพท์ไอโฟนรุ่นใหม่ซะด้วย คนแก่ๆก็เป็นอย่างเงี้ยแหละ หลับไม่รู้จักที่จักทาง ถ้าได้ iPhone เครื่องนี้ไป น่าจะขายได้ประมาณ 25,000 25,000 นี่อยู่ได้เป็นเดือนเลยนะเนี่ย ไปดีกว่า ในที่สุดฉันก็เอา iPhone ไปขายไม่ต้องทำงานไปตั้งเดือนหนึ่งขายได้ตั้ง 27,000 นี่ ดูข่าวทักหาสาวหน่อยจะพาไปเลี้ยงชาบู เอ๊ะ ข่าวใน Facebook มีคนหัวใจวายตาย ในหมู่บ้านที่เราไปสมัครงานวันก่อน เฮ้ย นี่มันป้าคนนั้นนี่นะ เฮ้ย วันนั้นหรือเปล่าเนี่ย ใช่จริงๆด้วย ไม่เป็นไรหรอก เราแค่เอาของเข้ามา ไม่ได้ทำร้ายเขาสักหน่อยเฮ้ย อยู่ดีๆอากาศก็หนาวผมก็ลุก รีบเดินกลับบ้านดีกว่าเฮ้ย หนาว
ไอ้คนใจบาป เห็นคนแก่เป็นลม แทนที่แกจะช่วย แกกลับมาขโมยของของฉัน
ผมไม่ได้ตั้งใจผมนึกว่าป้านอนหลับอยู่
คนอย่างแกอย่าอยู่เลย
วิ่งดีกว่า ได้ไปหมดแล้ว เดี๋ยวนี้ ปล่อยผมไป ปล่อยผมไป ผมจะไม่ทำอีกแล้ว ปล่อย
คิดว่าจะหนีฉันไปไหนได้เหรอ
ผมผิดไปแล้ว พี่จ๋า ผมไม่ได้ตั้งใจผมขี้ขโมย ผม
คนอย่างแกมันไม่สมควรได้รับการอภัย อย่าอยู่เลย
นัตถิกัมมังสมพลัง นี่แหละผลกรรมของคนที่ชอบขโมยของคนอื่น โดนผีหลอกจนเป็นบ้า เพราะฉะนั้นจงทำความดีอย่าเบียดเบียนคนอื่นกันนะครับ นี่ไม่ใช่อาจารย์ยอดแต่นี่คืออาจารย์กรเองด้วยความปรารถนาดีจากช่องคิดดีทีวีเจอกันใหม่คลิปหน้าบายบาย
เฮ้ยหมู่บ้านนี่เป็นหมู่บ้านคนรวยฉันเนี่ยจะหาเงินไปซื้อไอโฟน ด้วย นี่เลือดปลอมหรือเฟกบัตรนั่นเองไม่ได้จะมาขายของนะถ้าเกิดว่ามีรถผ่านมาแล้วก็ ฉันจะกระโดดไปดักหน้า แล้วก็ใส่เลือดปลอมเยอะๆแล้วก็เรียกตังมาทำมาแล้ว3 รายได้ผลทุกราย <laughs> รอบนี้ไอโฟนมาแน่
ขับรถไปเซ็นทรัลหน่อยดีกว่าไปซื้อของ เปิดเพลงกับมือถือหน่อยสิ โอเค เอาเพลงนี้แหละ
เฮ้ยโอ้ มาพอดีเลยเหยื่อรายแรกเฮ้ยเตรียมพร้อม มาแล้วมาแล้วเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย ชนคนเหรอเนี่ย เฮ้ย เป็นไปได้ไงเนี่ย
ได้ผล ใส่เลือดปลอมก่อนเฮ้ย โอ้ย โอ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเก็บก่อน โอ้ยโอ้ย
เฮ้ย ลงไปดูหน่อยดีกว่า โอ้ยเลือด คุณเป็นอะไรบ้างไหมครับเนี่ย
โอ้ย คุณขับรถชนผม
ผมไม่ทันได้ดูเจ็บตรงไหนไหมครับเนี่ย
เฮ้ยเจ็บตรงไหนไม่ถามมาได้ดูเลือดสิ
เฮ้ยอย่างนี้ ไปโรงพยาบาลดีกว่าไหมครับ
เอาตังค์มาก่อน
เอาตังค์เหรอ ถ้าแจ้งตำรวจก็โดนจับแน่เล่นมือถือด้วย ผมมี 5,000 พอไหมฮะ
5,000 เหรอ
เอาไปครับผมมี 5,000 ไปหาหมอไหมครับเดี๋ยวผมพาไปเดี๋ยวนี้ให้ฟรี
เฮ้ยไม่ต้อง เฮ้ย เดี๋ยวไปเอง
โอเค ขอโทษด้วยครับเดี๋ยวผมประคองให้ อย่าลืมไปหาหมอด้วยนะครับ
ขับรถก็บอกมาทีหลัง
ขอโทษครับ
เฮ้ยไม่ไปไม่ไปเว้ย
เอ้า มิจฉาชีพเหรอเนี่ย โอ้โหไอเราก็นึกว่าเจ็บนะนี่ก็วิ่งไปเลย ไอคนแบบนี้เนี่ยนะต้องให้มันเจอรถชนจริงๆแล้วเสียชีวิตจริงๆไม่เห็นโลงศพไม่หลั่งน้ำตาสาธุเจ้าพระคุณเอ้ยไอพวกขี้โกงอย่างเงี้ยต้องเจอดี เสียเงินฟรีเนี่ย แต่ต่อไปเราก็ไม่ควรเล่นมือถือตอนขับรถนะเนี่ย เสียลมจริงๆไปกดตังค์ก่อนดีกว่า
นี่ โอ้ยไอเลือดปลอมมันนี่ล้างยากจะมันเลย แต่ ไม่เป็นไร คุ้มกับเงิน 5,000 แต่แบบว่า 5,000 นะแล้วยังเหลืออีกตั้งหลายบาทกว่าจะได้ไอโฟน เฮ้ย โอ้ยนั่นมันลัมโบกินี่นี่ถ้าลัมโบกินี่ชนฉันแล้วก็ได้ไอโฟนทั้งสองเครื่องเนี่ยไปดีกว่า <laughs> มาแล้วลัมโบกินี่เอาละมาแล้วเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ยเดี๋ยวทำไมไม่จอดเนี่ย เฮ้ย มาแล้วมาแล้ว เฮ้ย โอ้ย
นี่ ไปโรงพยาบาลดีกว่าไหมครับ
เอาตังค์มาก่อน
เอาตังค์เหรอ
เฮ้ยไม่ไปไม่ไปเว้ย
สาธุเจ้าพระคุณเอ้ยไอ้พวกขี้โกงเงี้ยมันต้องเจอดี
เดี๋ยว
อย่าบอกใครว่าตังค์
เออโอเค
เฮ้ยเฮ้ย
โอเคแป๊บนึงแล้วก็วาก็ใส่เลือด
ใครหวานหน่อยต่อไปตรงนี้ใกล้ใกล้อีก
เออ
แล้วเราได้ผล
เออ
อย่าลืมกดติดตามแล้วสั่นกระดิ่งในช่องคิดดีทีวีด้วยนะครับ